ค่ะในคลิปนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการวัดตำแหน่งของข้อมูลเนาะเราเรียนหนังสือเรียนจะจะบอกไปแล้วชื่อเรื่องชื่อเรื่องหนังสือคือ อ่าสถิติสองใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของการวัดตำแหน่งของข้อมูลมีทั้งแบบไม่แจกแจงความถี่กับแบบแจกแจงความถี่ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนแบบไม่แจกแจงความถี่คืออะไรนะ ไม่แจกแจงความถี่ก็คือข้อมูลที่มันให้ข้อมูลดิบๆมาแบบไม่ได้ทำเป็นอันตรภาคชั้นคราวนี้ตัววัดตำแหน่งที่เราเคยผ่านมาแล้วที่เราเรียนไปแล้วนะครับที่แล้วหรือม สี่ก็คือมัธยฐาน มัธยฐานคือตัวที่อยู่ตรงกลางเห็นไหมอย่างเช่นถ้าข้อมูลของครูมีสอง เจ็ด แปด อ่ะสมมุตินะสิบ เก้า สิบห้าแบบเนี้ยครูอยากทราบว่ามัธยฐานคืออะไร ครูอันดับแรกครูก็ต้องเรียงข้อมูลวิธีการหาเรียงข้อมูลเพราะนั้นทั้งสามตัวเรียงข้อมูลหมดเลย อันนี้ในส่วนของวัดตำแหน่งแต่มัธยฐานเรียนไปแล้วใช่ป่ะคะก็เรียงไปข้อมูลตัวแรกเป็นสอง ถัดมาเป็นห้าใช่ไหม ห้าแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบห้าเมื่อเรียงแล้วเราจะอยู่ดูดูตัวที่อยู่ตรงกลางเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สูตรก็ได้นะคะซึ่งคาบที่แล้วครูบอกว่าสูตรของตำแหน่งมัธยฐานน่ะ มันคือ n บวกหนึ่งส่วนสอง แต่ถ้าข้อมูลมันน้อยเนี่ยใช้ลักษณะของการปิดก็ได้เนี่ยปิดเป็นคู่ๆอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะปิดมาปิดมาอ่าปรากฏว่าเจอที่อยู่ตรงตัวตรงกลางคือแปดเราตอบแปดได้เลยแต่ถ้ามันเหลือสองตัวนั่นเองก็มาบวกกันหารสองนั่นคือความหมายของมัธยฐานถ้าเราใช้สูตรใช่ป่ะมันมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดส่วนสองก็ สี่คือตัวที่สี่เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่มีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้น เอ็ม อี ดี เราก็ตอบแปด เอ็ม อี ดี หรือมัธยฐานนะคะคราวนี้ไอ้ที่เหลือคืออะไรมันเป็นการวัดตำแหน่งเหมือนกัน quartile สัญลักษณ์คือ Q Q R decile คือ ดี อาร์ percentile คือ พี อาร์ quartile ก็คือคล้ายๆกับ quarter เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งข้อมูลเนี่ยเป็นสี่ส่วนนะคะ decile มันจะแบ่งข้อมูลเป็นทั้งหมดสิบส่วน decile เปอร์เซ็นต์ percentile คือร้อยส่วนเห็นไหมคราวนี้ความหมายแต่ละอย่างคืออะไรอ่ะถ้าครูลองมาเขียนในนี้ สมมติเนี่ยนะนักเรียนจะเห็นเส้นหรือเปล่า เป็นเส้นเนี่ย เส้น นะเป็นเส้นสามเส้น อ่ะตำแหน่งแต่ละอันอ่ะเป็นเส้นสามเส้นเราจะดูว่าข้อมูลมันมันเป็นยังไงมันต่างกันยังไงเห็นไหม อ่ะ ถ้าสมมติ ควอไทล์ก็คือการแบ่งข้อมูลตัวนี้ออกเป็นกี่ส่วนคะ สี่ส่วนถูกไหม สี่ส่วนเท่าเท่ากัน เท่ากันหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยค่ะ ส่วนตรงเนี้ยที่มันเท่าเท่ากันอย่างเงี้ยนึกออกไหม แบ่งข้อมูลตรงนี้ออกเป็นสี่ส่วนเท่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นขีดตรงนี้ก็คือควอไทล์ที่หนึ่ง นะคะ ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม ตัวห้อยสามารถเป็นทศนิยมได้ ควอไทล์ที่ สามจุดห้า สามจุดเจ็ด ก็อยู่แถบๆนี้ ควอไทล์ที่หนึ่งหมายความว่ามีคะแนนที่น้อยกว่า ตรงเนี้ยนะคะแนนเนี้ยอยู่หนึ่งในสี่ส่วน เพราะมีสี่ส่วน ถูกไหม ส่วนสี่ใช่ไหม ควอไทล์ที่หนึ่งส่วนสี่ ควอไทล์ที่สองก็คือมีคนที่ได้คะแนนต่ำกว่าตรงตำแหน่งเนี้ยค่ะ อยู่สองในสี่ส่วนหรือหนึ่งส่วนสอง โอเคไหม นะ อันนี้คือความหมายของควอไทล์ในหนังสือมันก็จะมีนักเรียนหนังสือประกอบก็ได้นะคะ ส่วน เดไซน์เขาแบ่งเป็นสิบส่วนนะ เพราะฉะนั้นแบ่งเป็นสิบส่วนปุ๊บ อย่างละครึ่งเนาะ อย่างละห้า อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เริ่ม เริ่มไม่เท่าแล้ว เริ่มไม่ใช่แล้ว หนึ่ง สอง เอาใหม่ เดี๋ยวจะงง ดีไซน์ใช่ไหม อ่ะ ออกเป็น ห้าส่วน สิบส่วนใช่ไหมคะ อ่ะ สมมติว่ามันเท่ากันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมติมันเท่ากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ เดไซน์ที่ห้า ใช่ป่ะ เดไซน์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ย เดไซน์ที่ห้าคือ ห้าส่วนในสิบส่วนก็คือคะแนนต่ำกว่า ณ คะแนนนี้อยู่ห้าส่วน เดไซน์ที่ห้าใช่ไหม มีคะแนนที่ต่ำกว่าคะแนนนี้อยู่ห้าส่วน ห้าในสิบส่วน เห็นไหม เดไซน์ที่ห้า เรสังเกต เดไซน์ที่ห้ากับควอไทล์ที่สองเนี่ยมันจะตรงกัน มันจะเท่ากัน เพราะอะไร ถ้าเราสังเกต สองตัวนี้มันคือส่วนสี่ ถูกไหมคะ สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสอง ถูกไหม ถ้าเดไซน์ที่ห้า เดไซน์คือส่วนสิบ ห้าส่วนสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง มันคือครึ่งหนึ่งอะ เพราะ คิว สอง กับ ดี ห้า มันก็จะเท่ากัน ทันเนาะ เพราะฉะนั้น คิว หนึ่ง จะเท่ากับอะไร คิว หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสี่ มันจะมีเท่ากับใน Decile ไหม อันนี้มันก็จะไม่มี เพราะว่า ส่วนสี่ถ้ามันทำเป็นส่วนสิบเนี่ยมันก็จะเป็นทศนิยมเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปไปสนใจมัน ดูแค่ตัว คิว สอง กับ ดี ห้า นะคะ ที่มันเท่ากัน ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอะไรคะ เปอร์เซนไทล์ใช่ไหม เปอร์เซนไทล์คือแบ่งเป็น หนึ่งร้อย ส่วนนะคะ หนึ่งร้อย ส่วน ถ้าครูย่อยก็คงจะจะนานอะ่ะ เพราะนั้นถ้าใช้หลักการเมื่อกี้ตรงกลางคือ พี ห้าสิบ แน่ๆ แล้วตรงนี้ก็จะมีกี่ส่วน ตรงนี้ก็จะมี ห้าสิบ ส่วน มีคะแนน ห้าสิบ ส่วน นะที่น้อยกว่าตรงนี้เป็น ห้าสิบ ใน หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ห้าสิบ คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมันก็จะเท่ากับ คิว สอง ดี ห้า พี ห้าสิบ ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสัมพันธ์นี้อยู่ ดี ห้า เท่ากับ พี ห้าสิบ เหมือนกันนักเรียนทำเป็นอย่างต่ำทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ สองส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนสิบคือหนึ่งส่วนสอง ห้าสิบส่วนร้อยก็หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นถ้าครูเปรียบเทียบ คิว หนึ่ง จะเท่ากับ P อะไร อ่า คิว หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสี่ถูกไหมหนึ่งส่วนสี่คือกี่เปอร์เซ็นต์ คิดทันไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไหมถูกปะ เพราะฉะนั้น Q อ่ะอย่างเงี้ยถ้าคนไม่เห็นภาพหนึ่งส่วนสี่ถ้าเรียนเปรียบเทียบเป็นหนึ่งร้อยก็เท่ากับว่าให้นักเรียนเอายี่สิบห้าเข้าไปคูณนะคะมันก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าส่วนร้อย เพราะนั้นมันก็จะไปเท่ากับ P เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ในหนังสือจะบอกไว้เนาะ เอ้ย หนึ่งส่วนสี่ไหวไหมเนี่ย P ยี่สิบห้าถูกปะแต่ถ้า คิว สาม เออ คิว สาม จะเท่ากับ P เท่าไหร่ คิว สาม ก็คือสามส่วนสี่ถูกไหมถ้าทำเป็นส่วนร้อยคูณยี่สิบห้าเข้าไปทั้งเศษและส่วน เห็นปะก็จะเท่ากับ P เจ็ดสิบห้าแบบเนี้ย นะ ดี สอง เนี้ยค่ะ ดี สอง เท่ากับอะไร P อะไร สองส่วนสิบก็เท่ากับอะไรคะ P ยี่สิบ ถูกไหม ดี สาม ก็ P สามสิบ อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ใช้เชื่อมกันได้ในการหา คราวนี้สูตรใช่ไหมอันนี้คือความหมายของมันเนาะเป็นความหมายของณคะแนน คะแนนแต่ละจุดณคะแนนที่มันต่ำกว่าคะแนนนั้นอยู่กี่ส่วนนะคะแล้วมีคะแนนนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงเราก็ต้องใช้สูตรในการหา เพราะนั้นเราก็ดูในส่วนของอันถัดไป มาหากันเลยจะได้เข้าใจนะคะว่า มันหายังไง อ่ะจากโจทย์ตรงนี้นะคะโจทย์ตรงนี้นะ ครูให้หาสามตัวหาทั้ง Q ทั้ง D และ P เลยข้อมูล สิบ สิบเจ็ด สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตัวเลขเอามาน้อยๆก่อนเพื่อความเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าหาพวกนี้ให้เรียงข้อมูลก่อนเรียงนะเรียงให้เห็นนะคะก็จะมี สิบ สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด จากนั้นนะคะ เวลาหา คิว หนึ่ง ดี แปด พี หกสิบ มันมีสูตรของมันนักเรียนก็คือสูตรตำแหน่งนั่นเอง คล้ายๆกับ median เพราะฉะนั้นแต่ละตัวจะมีสูตร ถ้า คิว อาร์ นักเรียนจะหาตำแหน่งของ คิว อาร์ ก็คือ อาร์ เอ็น ส่วน อาร์ เอ็น บวกหนึ่ง ต้องบวกหนึ่งด้วย ส่วนสี่ คล้ายๆ median ไง แต่ median มันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม มันก็ไม่ต้องมีตัว R ห้อย มันก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสองนะคะ Decile ตำแหน่ง decile มีมีหนังสือ มีมีสูตรในหนังสือ ก็จะเป็น อาร์ เอ็น บวกหนึ่งส่วนสิบ ก็จะเปลี่ยนที่ส่วนนะคะ ส่วน percentile ตำแหน่งของ พี อาร์ มันก็เป็น อาร์ เอ็น บวกหนึ่งส่วนร้อยเก็บปะ n บวกหนึ่งหมดเลยนี่อย่าลืม n นะคะ ส่วนสี่ quartile quarter นะ decile ก็ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันบอกชื่อชื่อบอกอยู่แล้วว่าส่วนเป็น หนึ่งร้อยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ <coughs> พอเรียนข้อมูลเสร็จเรียนก็เข้าสู่เลยตำแหน่ง คิว อาร์ ก็คือ คิว หนึ่ง ถูกไหม R คือตัวห้อย คิว หนึ่ง ก็คือ R เขียนสูตรก่อนนะ อันนี้คุณแทนค่าเลยนะคะ หนึ่ง n บวกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ส่วนสี่ ถูกปะ เจ็ดหารสี่ นะคะ เจ็ดหารสี่ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ปัญหามันจะเกิดแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ลงจุดห้า ถ้าลงจุดห้าเราจะเอาตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสองเนี่ย ค่าคะแนนมาบวกกันหารสอง แต่พอลง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปุ๊บ มันคือตำแหน่งที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เรียนดูตรงนี้ดี มันคือความหมายของตำแหน่งที่หนึ่ง คือค่านี้กับค่านี้ ระหว่างตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสอง อยากรู้ว่าตำแหน่งเนี้ยค่าคะแนนมันอยู่ที่เท่าไหร่ มันอยู่ที่ สิบสอง จุดกว่าๆไหม หรือ สิบเอ็ด จุดกว่าๆไหม อย่างเงี้ยต้องเทียบหยาตยางนะคะ ตัวนี้คือตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งหนึ่งมีค่าเป็นสิบ ตำแหน่งสองมีค่าเป็นสิบสาม เพราะนั้นสิ่งที่เราจะเทียบก็คือตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสองเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันหนึ่งถูกไหม เราก็จะดูว่าตำแหน่งห่างกัน ก็คือระหว่างค่าตำแหน่งตรงนี้ห่างกันหนึ่ง ถูกไหมคะ ข้อมูลที่ได้คือข้อมูลของตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองก็คือสิบกับสิบสามเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ ข้อมูลห่างกันก็คือสามถูกไหม เอามาลบกัน ตำแหน่งก็ลบกันได้หนึ่ง ข้อมูลก็ลบกันได้สาม แต่คราวนี้ตำแหน่งที่เราหาได้คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็คือระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งกับและ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอเคปะก็คือเอามาลบกัน เพราะนั้นเราก็เทียบเนี่ย ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอเคปะเอามาลบกัน ข้อมูลห่างกันเท่าไหร่ก็คือทำไมคะ เอาสามมาคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เลยถูกไหม มันจะยากไง สามหารหนึ่งคูณด้านล่าง เห็นไหม หารขวาหารซ้ายคูณข้างล่าง ก็คือ สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สองจุดสองห้า อันนี้คือเป็น ข้อมูลที่มันห่างจากตำแหน่งที่หนึ่ง คือตำแหน่งนี้ เห็นไหม เพราะเราเทียบระหว่างตำแหน่งหนึ่งกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ที่เราต้องการทราบเนี่ยว่ามันห่างเท่าไหร่ ซึ่งมันห่าง สองจุดสองห้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอาไป บวกกับสิบ เพราะฉะนั้นนักเรียนถึงจะได้ คิว หนึ่ง นักเรียนก็จะได้เป็น เอาค่าของข้อมูลที่มันห่างจากตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันห่าง สองจุดสองห้า เห็นยัง ก็สิบบวก สองจุดสองห้า คำตอบคือ สิบสองจุดสองห้า อ่ะมันจะเข้าใจยากนิดนึงนะ มันคือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ปกตินักเรียน เริ่มที่ตำแหน่งห่างกันหนึ่งก่อน ตำแหน่งที่เราเห็นภาพนะคะ แล้วตำแหน่งที่เราคิดได้ก็คือ ค่อยมาเทียบสัดส่วนตรงนี้ อ่ะ อ่ะดูตัวอย่างถัดไปเพื่อความเข้าใจมากขึ้น ถ้างงนะย้อนไปย้อนมานะคะ ดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะ อ่ะต่อมา ดี แปด ก็ต้องหาตำแหน่ง ดี แปด ก่อน R ก็คือแปดใช่ป่ะ N คือเท่าไหร่เจ็ดใช่ไหม ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกไหมหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ส่วนสี่ อ่า สิบ อ่ะอย่าเพลินเห็นไหมครูเพลินแล้วเนี่ย ส่วนสิบเห็นป่ะ แปด เจ็ด ห้า สิบหก ก็ได้ห้าจุดหก อ่ะ เห็นไหมตรงนี้ตำแหน่งได้ห้าจุดหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นปะห้าจุดหก คือระหว่างตำแหน่งที่ห้ากับตำแหน่งที่หก แต่ถ้าใครมีไหวพริบเนี่ยจะตอบได้เลย อ่ะ ไม่เป็นไรเราเทียบก่อน เทียบก่อนว่าเราทำไงก็คือ ระหว่างตำแหน่งห้ากับตำแหน่งหก ห้าจุดหก มีค่าเท่าไหร่ เราก็เทียบเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ เราเทียบตำแหน่งห้าตำแหน่งหกก่อนก็คือ ระหว่างตำแหน่งห้าตำแหน่งหกเนี่ย ตำแหน่งมันห่างกัน หนึ่ง เพราะนั้นเบื้องต้นตำแหน่งห่างกันหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ค่าข้อมูลห่างกันเท่าไหร่ ก็ห่างก็คือยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดห่างหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าตำแหน่งห่างกันเท่าไหร่คะจากห้ากับ ห้าจุดหก ถูกไหมความหมายตรงนี้คือตำแหน่ง ห้ากับ ห้าจุดหก ก็มาลบกันก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก ค่าของข้อมูลเห็นปะเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหก นั่นเอง หนึ่งหารหนึ่งคูณ ศูนย์จุดหก ดังนั้น ศูนย์จุดหก คือช่องว่างของคะแนนที่มันห่าง นักเรียนก็เอา ศูนย์จุดหก ไปบวกกับ สองจุดหก ได้เลย เอ้ย ยี่สิบหก นะคะ ก็จะเป็นคำตอบเลย ดี แปด นักเรียนก็จะเป็น ยี่สิบหก บวก ศูนย์จุดหก ได้ ยี่สิบหกจุดหก เห็นปะ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยข้อมูลมันห่างกันหนึ่งอะ เวลานักเรียนนักเรียนคิดตำแหน่งได้ อย่างเนี้ยได้ ห้าจุดหก อะ คุณเอา ศูนย์จุดหก ไปบวกเพิ่มได้เลย เพราะนี้มันห่างแค่หนึ่งอะ ตัวเทียบตรงเนี้ยมันก็จะไม่ใช่เป็นเลขละ มันก็จะเหมือนไปไปบวกเพิ่มได้เลยอะ อ่ะ อันนี้ เหลืออีกอันนึงนะคะ เหลืออีกอันนึง อ่ะ ต่อมา พี หกสิบ บ้างอ่ะ พี หกสิบ ก็ต้องหาตำแหน่งก่อนใช่ไหม พี หกสิบ ก็หกสิบคูณเจ็ดใช่ป่ะ n บวกหนึ่งส่วนร้อย ตัดศูนย์ หก เจ็ด สี่สิบสอง เป็น สี่จุดสอง ปรากฏว่าคือตำแหน่งระหว่างตัวที่สี่กับตัวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เห็นยังเนี่ยห่างกันหนึ่งแล้ว ไม่ต้องเสียเวลาคิดก็ได้ อย่างเงี้ยห่างกันหนึ่ง ถ้านักเรียนเทียบมันก็จะมีค่าคำตอบที่ได้แบบนี้แหละ พี หกสิบ นักเรียนก็ตอบเป็น ยี่สิบห้าจุดสอง ได้เลย เนี่ย สี่จุดสอง ใช่ปะ ก็คือระยะห่างระหว่างตำแหน่งที่สี่กับ สี่จุดสอง ก็คือ ศูนย์จุดสอง ถูกไหมคะ นักเรียนบวกเพิ่มได้เลย ในกรณีที่ข้อมูลมันห่างแค่หนึ่งนะ แต่ถ้าข้อมูลไม่ห่างหนึ่งนั่นก็ต้องเทียบแบบที่ทำมาตัวอย่างแรกนะ เออ ถ้าใครถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยก็เทียบปกติแบบนี้นะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวมันจะมีตัวนี้ ตัวอย่างอีกอันนึงเพิ่มขึ้นมาอีก นะ อันนี้มันก็จะเยอะหน่อย ตัวเลขเยอะหน่อย หลายอันหน่อยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นดูดูดู เราต้องเรียงข้อมูลใช่ปะ แต่ข้อมูลเยอะ คราวนี้วิธีการเรียงข้อมูลเนี่ย เราเรียนแผนภาพต้นใบแล้ว เราก็ใช้แผนภาพต้นใบมาช่วยก็ได้ ถูกไหม ในในส่วนของต้นนะ มันเป็นเลขหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหม มีเลขหลักร้อยอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ ให้ใบอ่ะเป็นแค่หลักหลักหน่วยตัวเดียวนะคะ ในส่วนของต้นนะคะ เราก็ให้เป็นหลักสิบกับหลักร้อย เพราะฉะนั้นหลักที่มันน้อยที่สุดตอนนี้ที่ครูเห็นคือสิบเอ็ดใช่ป่ะ ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งแบบนี้คือสิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะ สิบเอ็ดไปแล้ว ต่อมามันก็จะเป็นหลักอะไร แปด เก้าป่ะคะ ถูกไหม มันจะมีแปดมีเก้าเงี้ยเห็นไหม มีแปด มีเก้า เพราะนั้นแปดก็จะมีแปดสิบเท่าไหร่บ้าง มีแปดสิบเก้าตัวเดียวใช่ป่ะ ส่วนเก้าก็จะเป็นเก้าอะไรบ้าง มีเก้าสิบ หนึ่งตัวใช่ไหม แล้วก็มีเก้าห้า เก้าห้า แล้วก็มีเก้าหก ก็มีเก้าสิบ แปดนะคะ เก้าสิบเก้า สองตัว อ่าหมดแล้วยังก็จะเป็นหลักร้อยหมดแล้วเนาะถ้าหลักร้อยตัวหนึ่งร้อยเลยมีนี่ หลักร้อยนะคะมีหนึ่งร้อยสองตัว หลักร้อยใช่ปะต่อมาเป็นหลักหนึ่งร้อยแล้วใช่ไหมมีร้อยอะไรอีก ร้อยสองร้อยสามก็มีใช่ปะร้อยหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม มีสองตัว แล้วก็สี่ มีสี่อ้ามีร้อยหนึ่งสองตัวนักเรียน มีร้อยหนึ่งสองตัวครูเบียดไว้ตรงนี้นะ อืมอย่างนี้มันจะพลาดแล้วเห็นปะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการนับเลขเฉยๆมีร้อยสี่ไปแล้วเนาะ ร้อยสี่เสร็จแล้วก็จะเป็นร้อยเจ็ดนะคะ โอเคนะร้อยเจ็ดต่อไปเป็นหลัก สิบเอ็ดละสิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ไม่มีเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองแต่ถ้าใครอยากจะเรียงเป็นยาวๆก็ได้นะแล้วแต่ถนัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมีตัวเนี่ยเมื่อกี้กูขีดอะไรไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นตัวเดียวตัวนี้ต้องเป็นร้อยสิบสองใช่ไหม หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่ป่ะเช็คก่อนร้อยสิบเอ็ดมีกี่ตัว มีตัวเดียวเนาะ ร้อยสิบสองแล้วก็ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบห้า โอ้โอ้กูเห็นร้อยแปดแล้วแหละ ร้อยแปดนี่ ร้อยสิบหก อันนี้เดี๋ยวรู้แล้วว่าจะครบไม่ครบเนี่ย อ่ะมันมีตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดสามยี่สิบสี่ต้องให้ครบยี่สิบสี่ใช่ป่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เออ เริ่มจะครบแล้วอ่ะคราวนี้ เลขเยอะอ่ะต่อมา คิว สองนะคะหา คิว สอง อืม ตำแหน่งก่อนถูกไหม คิว อาร์ ตำแหน่งต้องเขียนตำแหน่งด้วย อาร์ เอ็น บวกหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นตำแหน่ง คิว สอง ก็จะเป็น R เป็นสอง N เมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าถูกไหมส่วนสี่ นี่ได้สอง ได้เท่าไหร่ยี่สิบห้าส่วนสองเป็นสิบ สองจุดห้า อ้าว อันนี้ลงจุดห้า จุดห้าก็จะคิดง่าย เพราะว่าแค่ตัวกึ่งกลาง พอจุดห้า เราก็ไปนับ สิบสองจุดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง คือ หนึ่งร้อยเอ็ด สิบสาม คือ หนึ่งร้อยสอง เพราะฉะนั้นระหว่าง หนึ่งร้อยเอ็ด กับ หนึ่งร้อยสอง ก็คือบวกกันหารสองก็เป็น หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า ก็คือ คำตอบเป็นผลการทดสอบตัวนี้ โอเคไหมคะ ต่อมา ดี แปด ตำแหน่ง ดี แปด ส่วนเป็น สิบ เนาะ ก็ แปด คูณ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ เออ เหมือนตรงนี้จะไม่ต้องเทียบเลย ยี่สิบห้า คูณ แปด เป็น สองร้อย ส่วน สิบ เป็น ยี่สิบ อ่า นี้ไม่ต้องเทียบ ดี แปด ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ตัวที่ ยี่สิบ เมื่อกี้ตัวที่ ยี่สิบสี่ นี่เนาะ คุณนับย้อนใช่ไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ถูกไหม ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง อ่า นี้ตอบได้เลย ตำแหน่ง P ยี่สิบห้า ครูว่ามันจะลงตัวแล้วมั้ง ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ อ๋อ ไม่ลง เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า ใช่ป่ะ อ๋อ ส่วนร้อย โทษ หกร้อยยี่สิบห้า หกจุดสองห้า อ่ะ อันนี้เทียบ อ่ะ เทียบ อ่ะ มาดูกัน ก็คือตำแหน่งที่ หกจุดสองห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดสองห้า คือตัวนี้กับตัวนี้ แต่มันห่างหนึ่งเองเรียน ซึ่งมันจะบวกกันได้เลย ถูกไหมคะ เป็น แปดจุดสองห้า ได้เลย อ่ะ แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่เก็ต อ่ะ ลองมาเทียบก่อนก็ได้ อ่ะ ตำแหน่ง หก ตำแหน่ง เจ็ด ก็คือตำแหน่งห่างหนึ่ง ห่างหนึ่ง ข้อมูล ข้อมูลระหว่างตำแหน่ง หก กับตำแหน่ง เจ็ด ก็ห่างทำไม ห่างหนึ่ง ถูกไหม ก็คือ เก้าแปดเก้าเก้า ก็ห่างหนึ่ง แต่ถ้าตำแหน่งเราห่าง หก กับ หกจุดสองห้า ใช่ไหมคะ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ป่ะ เอา เอาตำแหน่งมาลบกันอ่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า ข้อมูลนักเรียนก็ยังคงเป็น ห่าง ศูนย์จุดสองห้า เหมือนกัน ถูกป่ะ เพราะตรงนี้สัดส่วนเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้น P ยี่สิบห้า นักเรียนก็จะตอบ เอาตำแหน่งตัวที่หก คือ เก้าแปด บวกกับ ศูนย์จุดสองห้า เป็น เก้าแปดจุดสองห้า ที่ครูบอกเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวลองตัวอื่นที่เราลองว่ามัน มันจะได้เป็นลักษณะที่ได้เทียบบัญญัติไตรยางศ์หน่อย สมมติครูให้หาเพิ่มเป็น P สี่สิบเจ็ด อ่ะ เลขมันไม่น่าลงแล้วแหละ P สี่สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ สมมติหา P สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตำแหน่ง P สี่สิบเจ็ด เท่ากับ R คือ สี่สิบเจ็ด N เมื่อกี้ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง ยี่สิบห้า ส่วนร้อย กดเครื่องคิดเลข หารร้อย สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แต่อย่าบอกนะว่าลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มันตัวซ้ำไง อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวซ้ำก็คือนักเรียนดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง เห็นป่ะ มันเป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องเทียบ มันก็คือตัวเลขนี้เลยเนี่ยสามารถตอบได้เลย ถ้ามันเป็นตัวเลขที่ซ้ำกันติดกันนะคะ มันจะลงทศนิยมหรือไม่ลง ตอบตัวนี้ได้เลยคือหนึ่งร้อยเอ็ด ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น พี สี่สิบเจ็ด นักเรียนตอบได้เลย หนึ่งร้อยเอ็ด โอเคป่ะ เนี่ยนะ อ่ะ หาจนกว่าจะได้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ หาเดไซน์ที่ ที่เจ็ดดีไหม อ่ะ ที่เจ็ด เพราะฉะนั้นตำแหน่ง ดี เจ็ด R คือเจ็ด N นักเรียน ยี่สิบห้า ส่วนร้อย ยี่สิบห้า เจ็ด เท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เอ้ย ส่วนร้อยอะไรล่ะ ส่วนสิบ ใช่ไหม ก็เป็น สิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ก็จะลงง่ายเนาะ เพราะไม่ สิบเจ็ดจุดห้า นะคะ อ่ะ ครูอยากจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เราอะ เดี๋ยวนะ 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 ถ้าสมมติว่า สมมติว่าหา คิว หนึ่ง ล่ะ เลขมันถี่ๆอะเนาะ เอา P นี่แหละ P สมมติเป็น P ตัวนี้หาง่ายเนาะ เรียนแค่บวกกับหารสอง ค้นหา P ยี่สิบสาม อะ อืม หา P ยี่สิบสาม ดูดิ P ยี่สิบสาม นะคะ R คือยี่สิบสาม N คือยี่สิบห้า ใช่ป่ะ บวกหนึ่ง ส่วนหนึ่งร้อย ห้าจุดเจ็ดห้า อ่ะ ได้อยู่มั้ง ห้าจุดเจ็ดห้า คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดเจ็ดห้า คือระหว่างสองตัวนี้ ระหว่างตัวที่เป็นอะไรคะ เก้าหก กับ เก้าแปด เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ตำแหน่งห่าง ก็คือตำแหน่งห้า ตำแหน่งหก ห่างหนึ่ง ใช่ปะ ค่าข้อมูล ค่าข้อมูลห่างเท่าไหร่คะ หก กับ แปด ห่างสอง ถูกไหมคะ แต่ถ้าตำแหน่งนักเรียนระหว่างตำแหน่งที่ห้ากับ ห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันห่างแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ ค่าของข้อมูลนักเรียนก็สองหารหนึ่งคูณ พูดง่ายๆคือเอาตัวนี้คูณกันได้เลย สองคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าของข้อมูลมันห่าง หนึ่งจุดห้า นี่คือค่าข้อมูลไม่ใช่คำตอบ เราจะไปตอบยังไง เราต้องไปบวกกับตำแหน่งที่ห้า ถูกปะ เพราะเรายึดระหว่าง ห้า กับ ห้าจุดเจ็ดห้า ค่าของของข้อมูลมันห่าง หนึ่งจุดห้า เราก็ไปบวกที่ตำแหน่งที่ห้า คือ เก้าสิบหก เห็นนะ เพราะฉะนั้น พี ยี่สิบสาม ของนักเรียนก็จะเป็น เก้าสิบหก บวก หนึ่งจุดห้า ได้เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เห็นนะคะ อ่ะ อันนี้นะ ก็คือวิธีการหา วัดตำแหน่งข้อมูลนะคะสำหรับข้อมูลไม่แจกแจงความถี่ ก็จะให้เรียนทำแบบฝึกหัดตัวนี้นะคะ ที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนะเล่มเปิดนะ อ่าเล่มเขียวนะคะ หน้าสิบนะคะ หน้าสิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม นะคะ ส่ง วันจันทร์เนาะส่งก่อนเข้าแถวนะคะ เดี๋ยวครูตรวจให้นะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นงานครั้งสองวันเลย คือเมื่อวานด้วย โอเค ป้าก็จะตรวจให้รวดเดียวเลยสองครั้งนะคะ เป็นงานครั้งหนึ่งกับครั้งสอง ครั้งนี้ครั้งที่สองนะคะ ส่งตอนเช้าวันจันทร์ โอเคนะคะ